ทาสแมวต้องเคยเจอปัญหานี้กันแน่ๆ ปัญหาที่น้องแมวไม่ยอมใช้กระบะทราย วันนี้ Pet at Home มีเคล็ดลับในการแก้ไขปัญหานี้มาฝากกันค่ะ และในช่วง Exotic Pet คุณหมอจะมาไขข้อสงสัยที่หลายคนเข้าใจผิดว่าชูก้าไกลเดอร์ บ่าง กระรอกบิน คือสัตว์ชนิดเดียวกันใช่หรือไม่ ติดตามได้ในรายการ Pet at Home ได้เลยค่ะ น้องแมวฉี่ไม่เป็นที่ทำอย่างไรดี
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อหมอฝันนะคะ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์พอเพลินค่ะ
ทำไมน้องแมวฝึกยากกว่าน้องหมา
ก็น้องแมวทำไมถึงฝึกยากกว่าน้องหมานะคะ ก็ เริ่มแรกย้อนกลับไปเลยค่ะคนนะคะพาน้องหมาเข้ามาเลี้ยงใช้ระยะเวลาแบบว่าหลายหลายหมื่นปีและคือเป็นช่วงระยะเวลาที่นานกว่าค่ะแล้วก็สาเหตุที่เรานำน้องหมามาเลี้ยงเนี่ยเป็นการเหมือนเอามาใช้ประโยชน์มีการคัดเลือกสายพันธุ์ฝึกเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ด้านต่างๆเช่นช่วยต้อนวัวต้อนแกะต้อนแพะเนาะบางคนก็เอามาใช้ในเรื่องการกีฬา เช่นพวกที่ยิงนกตกน้ำค่ะ พวกพันธุ์ Golden Retriever Labrador Retriever อะค่ะ ก็จะเหมือนให้เป็นกีฬา พอยิงนกตกน้ำปุ๊บก็ให้น้องหมาไปคาบกลับมาให้ก็คือลักษณะของการที่เราเอาน้องหมาเข้ามาเลี้ยงอะค่ะ จะเหมือนคัดเลือกในการแบบฝึกทำนู่นทำนี่ เพราะฉะนั้นน้องหมาเขาก็จะมีเหมือนมีความสัมพันธ์กับคนกับมนุษย์ค่อนข้างเยอะกว่าค่ะ ส่วนในน้องแมวเนี่ยเราเอาเขามาเลี้ยงเหมือนให้เขาช่วยไล่หนูไล่แบบพวกสัตว์แบบที่เป็นเพส ในการเกษตร แต่ว่าถ้าเราย้อนดูอะค่ะสายพันธุ์น้องแมวต่างๆที่เราเพาะมาคือเราไม่ได้ต้องการอย่างอื่นนอกจากเรื่องไล่หนูซึ่งเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วด้วยค่ะสายพันธุ์ต่างๆของน้องแมวเนี่ยเราเหมือนเลี้ยงตามความสวยงามเฉยๆไม่ได้มีการฝึกคัดเลือกน้องแมวตัวนี้ไล่หนูเก่งน้องแมวตัวนี้แบบเล่นกีฬาได้ไม่มีไม่เหมือนน้องหมาเพราะฉะนั้น พื้นฐานเนี่ยความเขาเรียกว่า เหมือนการเชื่อฟังคำสั่งทำตามคำสั่งของน้องแมวเขาจะน้อยกว่าน้องหมาค่ะก็เลยเหมือนฝึกยากกว่าแล้วก็ถ้ามองทางเรื่องของสังคมเนี่ยน้องหมาเขาเป็นสัตว์ที่อยู่กันเป็นฝูงมีความสัมพันธ์แบบที่ไม่ใช่จ่าฝูงนะเป็นความสัมพันธ์แบบพ่อแม่ลูกแบบครอบครัวก็จะอยู่ด้วยกันเยอะกว่าส่วนน้องแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ตัวเดียวเดี่ยวๆก็คือเข้าสังคมได้บ้างแต่ว่าจะมีความเหมือนเป็นถ้าเทียบกับคนก็คือเป็น introvert มากกว่าค่ะ
ถ้าอยากให้น้องแมวเข้าห้องน้ำเป็น ต้องฝึกอย่างไร
ถ้าอยากให้น้องแมวเข้าห้องน้ำนะคะก็ จริงๆโดยทั่วไปแล้วเนี่ยน้องแมวเขาจะชอบเข้าห้องน้ำบริเวณพื้นที่ที่เหมือนสามารถขุดได้อยู่แล้วเพราะว่าธรรมชาติในธรรมชาติแมวเขาเป็นสัตว์ที่ถูกล่าค่ะเขาเวลาเข้าห้องน้ำเขาจะขุด เข้าห้องน้ำแล้วก็กลบฝังแล้วก็แบบเหมือนต้องพยายามไม่ให้ใครได้กลิ่นว่าแบบมีกลิ่นของเขาอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้าเรามีกระบะทรายไว้ให้ค่ะน้องแมวก็จะมักจะเลือกที่จะเข้าห้องน้ำในกระบะทรายมากกว่าที่เป็นพื้นธรรมดาพื้นแบบเรียบๆหรือว่าพื้นพรมนะคะแต่ว่าในกรณีบางตัวที่มีปัญหาไม่ยอมเข้าห้องน้ำในกระบะทรายค่ะหนึ่งก็อาจจะต้องดูว่าลักษณะของทรายเป็นแบบที่น้องแมวเขาชอบไหมส่วนมากถ้าตามงานวิจัยส่วนใหญ่น้องแมวจะชอบทรายที่เป็นเม็ดกลมเม็ดละเอียดแล้วก็ไม่มีกลิ่นค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนมากเนาะบางตัวอาจจะชอบแบบมีกลิ่นก็ได้ค่ะ แล้วก็ทรายที่เป็นเม็ดแหลมๆเงี้ยบางตัวก็อาจจะไม่ชอบอาจจะต้องดูเรื่องปัญหาสุขภาพด้วยว่าเขามีแผลที่เท้าไหมมีปัญหาผิวหนังตามซอกเท้าอยู่หรือเปล่าถ้ามีอยู่เขาก็อาจจะชอบแบบที่เป็นทรายนิ่มๆละเอียดละเอียดมากกว่าทรายที่เป็นขนาดเม็ดใหญ่หรือว่าพวกทรายคริสตัลที่มันมีความแหลมคมค่ะ อันที่2ก็อาจจะต้องดูเรื่องลักษณะของห้องน้ำค่ะว่าขนาดของห้องน้ำเนี่ยใหญ่พอหรือเปล่า ขนาดของห้องน้ำที่เหมาะสมก็ควรจะประมาณ1ตัวครึ่งของน้องแมวคือใหญ่กว่าน้องแมวอีกประมาณ 50% ค่ะพอที่ให้เขาเข้าไปแล้วก็หมุนวนข้างในได้ถ้าเล็กเกินไปก็อาจจะไม่ชอบแล้วก็อันที่3ก็คือตำแหน่งของห้องน้ำค่ะส่วนใหญ่น้องแมวเวลาเขาจะทำธุระเข้าห้องน้ำเขาก็จะรู้สึกเหมือนอยากให้รู้สึกปลอดภัยถ้าเป็นกระบะทรายตั้งอยู่กลางบ้านเลยตรงในห้องนั่งเล่นที่เจ้าของเดินไปเดินมาดูทีวีก็อาจจะแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยก็อาจจะไม่ชอบเข้าค่ะก็แนะนำว่าควรตั้งกระบะทรายบริเวณที่แบบเป็นมุมห้องเช่นมุมข้างๆแบบใกล้ๆประตูหลังบ้านตรงที่แบบไม่ค่อยมีคนเดินผ่านไปผ่านมาค่ะหรือว่าช่วงแรกๆอาจจะตั้งเป็นแบบเอาหาอะไรมาตั้งอยู่ใต้โต๊ะก็ได้ให้มันเป็นแบบเหมือนพื้นที่ที่ครอบคลุมปิดรู้สึกปลอดภัยค่ะ
น้องแมวที่ฝึกแล้วแต่ไม่ยอมใช้กระบะทราย ควรทำอย่างไร
ค่ะก็วิธีการฝึกให้น้องแมวเขารู้ว่าอันนี้เป็นกระบะทรายของเขานะคะก็ เริ่มต้นที่เอามาเลี้ยงเลยอะค่ะอาจจะต้องกักบริเวณก่อนค่ะก็คือเป็นอาจจะเป็นห้องเล็กๆหรือว่าเป็นกรงที่ไม่ได้ ไม่ได้เล็กจนเกินไปเนาะข้างในก็อาจจะมีส่วนของกระบะทรายอยู่มุมนึงอีกมุมนึงเป็นชามน้ำชามอาหารที่เหลือเป็นพื้นที่เปล่า ก็หนึ่งช่วยในเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะว่าเราไม่รู้แบบถ้าน้องแมวเขาซนมากบางทีไปกระโดดขึ้นเข้าซอกหลังทีวีหลังตู้เย็นไปแทะสายไฟเนาะในช่วงที่เราแบบไม่ได้ดูเขาตลอดเวลาก็อาจจะเป็นอันตรายได้แล้วก็พอเรามีพื้นที่จำกัดอะค่ะเขาก็เหมือนมี option ให้เขาเลือกไม่เยอะอยู่แล้วเนาะมุมนั้นเป็นมุมอาหารที่เหลือเป็นที่นอนของเขาแล้วก็มีกระบะอยู่อันนึงเขาก็ต้องเลือกที่จะเข้ากระบะทรายอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามาถึงเราแบบปล่อยน้องแมวทั่วบ้านเลยเข้าห้องไหนก็ได้ห้องนั่งเล่นก็ได้ห้องนอนก็ได้บางทีไปเจอแบบกองผ้าห่มที่เราไม่ได้พับไว้แบบขยุ่มขยุ่มไปแบบขุดขุดเอ้ยมันก็ดูขุดได้ก็อาจจะฉี่ตรงนั้นได้แล้วก็พอเขาเริ่มทำครั้งหนึ่งแล้วเขาแบบชอบสัมผัสเอ้ยตรงนี้นุ่มสบายเท้ากว่าที่กระบะทรายอีกก็มีโอกาสที่เขาจะเลือกฉี่ที่ที่นอนหรือว่าที่ที่เราไม่ได้อยากให้ฉี่มากกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะสัตวแพทย์หญิงนริศรากาใจค่ะหมอนุ่นค่ะ
ชูก้าไกลเดอร์ บ่าง กระรอกบิน ใช่สัตว์ชนิดเดียวกันไหม และแตกต่างกันอย่างไร
สัตว์ทั้ง3ชนิดนะคะจริงๆแล้วก็คือเป็นคนละชนิดกันแต่ว่าด้วยลักษณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะคล้ายคลึงกันนิดหน่อยนะซึ่งถ้าเป็นตัวของชูก้าไกลเดอร์เนี่ยก็คือจะมีลักษณะของแผ่นหนังหรือพังผืดนะคะที่เชื่อมจากบริเวณขาหน้าไปขาหลังซึ่งตัวชูก้าไกลเดอร์ค่ะจริงๆแล้วเขาจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในอันดับของสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องก็คือเวลาที่เหมือนเกิดลูกมาค่ะเขาก็จะเลี้ยงลูกอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องคล้ายๆพวกจิงโจ้หรือบางคนเขาก็จะเรียกสัตว์ชนิดนี้ว่าจิงโจ้บิน ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าบินได้ไหมจริงๆแล้วบินไม่ได้แต่เขาใช้วิธีการร่อน จากแผ่นหนังตรงนี้ที่มันมีการ เป็นพังผืดที่ยื่นจากขาหน้าไปส่วนของขาหลังตรงนี้แหละที่ทำให้เขาสามารถร่อนได้ในระยะใกล้ๆทีนี้ถ้าเป็นส่วนของพวกกระรอกบิน นะคะจริงๆแล้วก็คือเป็นสัตว์ที่อยู่ในอันดับของสัตว์ฟันแทะ ตัวนี้มันจะไม่มีกระเป๋าหน้าท้องแต่ว่ารูปร่างลักษณะอะไรเงี้ยจะค่อนข้างคล้ายกับตัวของชูก้าไกลเดอร์ต่างกันตรงที่ว่าอยู่คนละอันดับกันแล้วก็ไม่ได้มีกระเป๋าหน้าท้องค่ะแต่ลักษณะของแผ่นหนังหรือพังผืดอะไรเงี้ยค่ะคล้ายกันถ้าตัวบ่างเขาจะอยู่ในอันดับของบ่างเลยซึ่งตัวเนี้ยค่ะจะเป็นรูปร่างลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างจาก2กลุ่มแรกเนื่องจากว่าตัวแผ่นหนังหรือพังผืดตัวเนี้ยค่ะมันจะเชื่อมกันทั้งตัวเลยคือจะมีส่วนของการเชื่อมจากตรงขาหน้าไปขาหลังแล้วก็ส่วนขาหลังไปเชื่อมติดกับบริเวณหางแผ่นมันก็คือเหมือนเป็นลักษณะเป็นแผ่นหนังทั่วทั้งตัว ซึ่งตัวเนี้ยค่ะมันจะทำให้ตัวบ่างค่ะเขาสามารถร่อนได้ไกลกว่าพวก2ชนิดแรกลักษณะของดวงตาค่ะก็จะมีลักษณะตาโตหูเล็กรูปร่างคล้ายๆค้างคาวหรือว่ากระรอกบินต่างกันตรงที่เรื่องของแผ่นหนังตรงนี้แหละค่ะทีนี้ก็ถ้าเป็นในส่วนของกระรอกบินกับบ่างก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนของเป็นสัตว์ป่าโดยเฉพาะนะคะซึ่งถ้า2ชนิดนี้ค่ะเขาก็จะหากินในเวลากลางคืน ส่วนในเวลากลางวันนะคะก็จะค่อนข้างนอนเป็นหลัก ทีนี้อาหารการกินค่ะจริงๆแล้วค่อนข้างคล้ายๆกันมาก ก็คือจะกินพวกแมลงหรือผักผลไม้ค่ะ ถ้าเป็นกระรอกบินก็คือจะเป็นแมลงกับพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลัก ถ้าเป็นบ่างเขาจะกินพวกใบไม้พืชยอดไม้อะไรเงี้ยชูก้าไกลเดอร์ก็คือจะมีคือปัจจุบันนะคะนิยมเลี้ยงตัวเนี้ยกันมากขึ้นเนาะการอาหารการกินหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างง่ายเพราะว่ากินง่าย แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะช่วงแรกๆเขาจะกินนมก่อนซึ่งนมที่จะให้ค่ะก็สามารถให้เป็นนมแพะได้หรือว่าเป็นนมสำหรับลูกแมวแล้วก็ลูกสุนัขค่ะในช่วงตั้งแต่อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ4เดือน ก็ตัวนี้คือจะกินนมเป็นหลัก แต่ทีนี้หลังจาก4เดือนขึ้นไปสามารถให้กินฝึกกินผลไม้ได้ ผลไม้ที่พวกเขาจะกินนะคะก็จะเป็นพวกแอปเปิลบ้างหรือว่าผลไม้นิ่มๆอย่างพวกมะละกอมะม่วงที่มีรสหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถให้ได้ชูก้าก็จะค่อนข้างชอบกินในบริเวณนั้น แล้วก็พวกแมลงเราสามารถเสริมให้ได้ด้วย พวกแมลงจิ้งหรีดหรือพวกหนอนนกนะคะก็สามารถกินได้เหมือนกันค่ะ
Pet at Home ในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ชนิดใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนความน่ารักของสัตว์เลี้ยงสุดโปรด ได้ที่ช่อง NSM Thailand ค่ะ